ศักดิ์ อัศวเหม รองนายกอบจ.ประชุมหารือหัวหน้าฝ่ายกองช่างและฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบจ.สมุทรปราการ เรื่องการป้องกันปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในอากาศ ที่ห้องทำงานรองนายกอบจ.สมุทรปราการ นายต่อศักดิ์ อัศวเหม รองนายกอบจ.สมุทรปราการ ได้เรียกหัวหน้าฝ่ายกองช่าง และฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบจ.สมุทรปราการ มาประชุมหารือเรื่องของการป้องกันปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในอากาศ ที่ทางอบจ.พยายามเตรียมพร้อมในการรับมือจากสภาพอากาศ และการรายงานจากส่วนกลาง โดยกลุ่ม PM สองจุดห้า ตอนนี้อยู่ระหว่างเคลื่อนตัวมาทางภาคเหนือ อีกไม่นานก็จะมาถึงจังหวัดสมุทรปราการ โดยติดตั้งเครื่องพ่นละอองไอน้ำในจุดสำคัญ ให้ครอบคลุมทั้ง หก อำเภอ และนำรถบรรทุกฉีดพ่นไอน้ำในช่วงสายช่วงกลางวัน และช่วงก่อนโรงเรียนเลิก เพื่อหลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วน สำหรับน้ำที่นำมาฉีดพ่นเป็นน้ำสะอาดไม่ใส่สารเคมีใดๆ
เดี๋ยวผมทำให้มันจบเองมันจะได้ไม่ต้องกี่จุดอะไร เหมาะสมตรงไหนก็ ไปสำรวจถ่ายรูปมาให้แล้วเราก็มาเช็ค มาเช็คสภาพดูเพราะผมผมดูว่า